สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสลามกัน นี่เป็นแบบนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อสูตรอะไรดีนะ
เติมมากินด้วยกันดิไม่ต้องให้พี่ข้าวกินเลยนะ ใครเคาะอะไรอ่ะ
นะ มันก็นุ่มๆเนียนๆดีอะ ก็สูตรนี้เป็นสูตรที่คิดเองนะคะ อือหือ ดูสิ
ข้าวมันใกล้เริ่มจะแข็งแล้วนะ ครึ่งนึงอ่ะ
แบบนี้ นี่โยกคือเนื้อไม่แข็งเลยนะโยก
มันใกล้จะแข็งแล้ว
อ๋อ อันนั้นน่ะเหรอ อ๋อ อันนั้นคืออันนั้น อันนั้นก็สูตรเดียวกัน เอามาดิ เอามาดูดิ อันนี้ อันนี้นะคะ คือสูตรเดียวกับอันนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันผิดพลาดนะคะ เป็นสูตรที่ผิดพลาด เราทำผิดพลาดนะคะ เลยจะแข็งเลย แต่ว่ามันนิ่มๆอยู่นะ มันยังมีความนิ่มอยู่ แต่ว่ามันใกล้จะแข็งแล้วนะ
ความเหนียวน้ำลายไหลเลยพี่ข้าว
นุ่มดีเหมือนกันนะ อืม นุ่มนะ นุ่มแล้วก็ยืด แล้วมันก็ไม่ติดมือ แต่ว่า ตอนนี้มันติด เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ ที่จริงมันเหลว มันเหลวแปลว่าเหลวแบบ เหลวแบบว่าจับไม่ได้เลยอะ จับแบบเอาขึ้นมาไม่ได้ แต่ว่าเราก็นวดนวดไปมาคนๆไปมามันก็ได้เลยนะ สูตรเนี้ย สูตรนี้มีสารอันตรายก็คือบางแสงอยู่ มันมีสูตรสารอันตรายคือเป็น ผงซักฟอก แต่ว่าไม่เยอะหรอกนะนิดเดียว ประมาณช้อนช้อนชาหนึ่งอะ แบบนี้ ชอบจิ้มนะ สูตรนี้จิ้มแล้วสนุกมาก แล้วมันนิ่มๆ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อสูตรนะคะ ว่าจะให้ชื่อว่าสูตรอะไรดี อืม ประมาณนี้ อืม แบบนี้เลย อย่างที่เห็นกันเลย แบะ
พี่ข้าวไส้กรอกได้วันนี้ อย่าลืมอย่าลืม
ได้ได้เราสั่งไส้กรอกเขาไว้ นิ่มอ่ะ ชอบที่ไม่เลิก โอเคนะถ้าก็ที่จริงตอนนี้ก็ไปก็ได้เพราะว่าจะเล่นที่จิ้มดูอย่างเดียวเลย แล้วก็ถ้าใครชอบก็ ไอ ดี ใต้โพสนะ แล้วก็ สมมติว่า อ่าอะไร ไอ ดี ใต้โพสแล้วก็ จะบอกว่าถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็ dislike ก็ได้นะ เราไม่ว่ากัน แล้วก็ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เพราะว่า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วย แล้วก็จะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเยอะๆนะ ก็เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าคลิปเนี้ยช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ลงนะ เพราะว่ามันใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ก็บางทีเราก็จะลงบ้างบางเวลา เพราะว่า ตอนนี้เปิดเทอมอะคือมันเรียนหนักกว่าเดิมนะ อือฮึ แล้วจิ้มให้ดูอย่างเดียว ยืดไหมยืด ยืด แบบแบบ ตรงนั้นเขาซ่อมท่ออยู่ ซ่อมท่อใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ยแหละ เนี่ยมันนุ่มอ่ะ มันไม่ติดนิ้วชี้นะแต่มันติดนิ้วอื่น
ของ
แบะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย